สวัสดีครับมาพบกับช่อง Aod Angpao ครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติของลานหินแตกณอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ลานหินแตก
เยอะไหมเนี่ย
โอ้ย ลานหินแตก
นี่
เราเดินเข้ามาได้สักระยะหนึ่งก็มาพบกับลานหินนะครับที่มีรูปลักษณะแปลกตาครับทำให้ตื่นตาตื่นใจครับมีลักษณะคล้ายคราบขาวๆเกาะ และก็ตะไคร่สีดำเกาะที่ก้อนหิน เรียงรายแบบไม่เป็นรูปทรงครับแปลกประหลาดอยู่เป็นลานกว้าง โอ้มาถึงทันพระอาทิตย์ตกไป อีกนิดเดียว นู่น แถวนี้ก็เป็นลานหินแตก โห มาไปอีกเดินดีๆนะ มาเดินมาดีๆ มาเดินดีๆ การเดินก็ต้องระวังนะครับเพราะมันเป็นแผ่นปูนกว้างหนึ่งเมตรอย่างนี้นะครับและตรงนี้ก็เป็นป้ายลาน หินแตกนะครับ สวยงามครับ นี่คือลักษณะหินที่แตกแยกออกจากกันนะครับแล้วก็พื้นนะครับที่เราต้องเดินข้ามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จุดนี้เขาเรียกว่าลานหินแตกนะครับมีป้ายออกแล้วดูธรรมชาติครับจะเห็น พระอาทิตย์ตกดินนะครับมองไปสวยงามครับเป็นลานกว้างเลยนะครับ
สวยจัด
ลานหินแตก เสียงเด็กที่ไหนอ่ะ เขาอยู่ข้างในอ่ะ นักท่องเที่ยวก็มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับที่เขาเข้ากันไปก่อนนะครับแล้วก็บางคนก็บางกลุ่มก็เดินออกสวนออกมากลับมาแล้วครับเพราะว่าเขากลัวว่าจะมืดนะครับ พอมืดแล้วอย่างที่เห็นครับลักษณะหินจะเป็นปุ่มครับเดินลำบากนิดนึงนะครับแต่ต้องมีไฟฉายพกเข้าไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แบบมันไหลลงมาเป่าไหลลงมาใช่ไหมเป็นร่องน้ำไหม โอ้แป๊บเดียวหายไปนู่นแล้ว ส้มแล้วอะ ส้มแล้วส้มแล้ว โอ้ อาทิตย์ตกส้มแล้ว แม่พลาดแล้ว นู่นเราต้องไปทางนู้น อีกสองร้อยสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
สรุปเราไปไม่ถึงผานะครับหน้าผาที่สำหรับถ่ายรูปชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ เราก็เลยได้ ถ่ายรูปชมวิวกันตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก บนนี้ยังสามารถมองเห็นทิวทัศน์วิวเมืองของอำเภอนครไทยไกลๆนะครับ วันที่เรามานี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ สวยงามครับ ช่วงเวลา หกโมงพระจันทร์ก็ขึ้นเต็มดวงแล้วแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนพระอาทิตย์ก็ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ พวกเราเองก็จำเป็นจะต้องกลับแล้วครับ ลงครับ ให้ไปพร้อมกับพวกพวกที่เขาขึ้นมานี้ครับ จะได้มีเพื่อนกลับนะครับ เพราะว่ามืดแล้วมันเดินทางอันตรายและลำบาก เราเองก็ไม่ชินทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ก็กลับไปกับพวกหมู่คณะที่เขาเดินมากันนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ที่เราขึ้นมาก็เป็นเวลา ห้าโมงแล้วนะครับ ก็พระอาทิตย์จะตกประมาณ ห้าโมงกว่าๆถึงหกโมงครับ แต่แนะนำว่าให้มาไวๆกว่านี้นะครับ ก็ขึ้นมาสักสี่โมงนะครับ เพราะว่าลานนี้จะปิดอยู่ช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ตกตรงนู้นนะตกไปแล้ว สวยงาม แต่กล้องจับไม่ค่อยดี <laughs> กล้องมันโฟกัสไม่ดีครับ
วิ่งมานี่เหมือนกีฬานี่
เออ กีฬาไตไตกีฬา หินแตก มันเป็นหน้าผาที่แตก หินมันแตกเป็นร่องนะ นี่ไง หินมันแยกกันเป็น
วิ่งมา
นะ เนี่ย หินมันแตกเป็นแผ่นใครแผ่นมันนะ
เออ
สวย
ลานหินแตก ตรงมันร่องอ่ะดูวิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งตามป้าไม่ทัน
<laughs> เนี่ยดูดิ เหมือน เหมือนหินมัน น้ำมันเหมือนเป็นรอยรอยรอยน้ำไหลนะ เหมือนลาวาก็เหมือน
เออ
เหมือนลาวาภูเขาไฟมันไหล ไหลลงไปนะ พึบพึบ นี่ อันนี้เขาว่าอะไรนะ ทางออกอีกห้าร้อยเมตร จุดชมวิวสองร้อยเมตร บนนี้จะมีป้ายชี้บอกลูกศรบอกระยะทางที่มาขึ้นบนนี้แต่ละจุดนะครับ และนี่ก็เป็นลักษณะของหินแตกนะครับ อาจจะเป็นอันตราย แนะนำว่าขึ้นมาแล้วให้พกไฟฉายมาด้วยนะครับ เพราะขาขับมันจะมืดนะครับ และลักษณะพื้นผิวก็จะเป็นขรุขระลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มเป็นหินนะครับ คล้ายๆลักษณะลานหินผุดนะครับนี่ก็คือแผ่นปูนที่บอกนะครับ ว่ามันมีความกว้างแค่เมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการข้ามนะครับ
ไวเกิน
โอ้โหนี่ไงมันแตกเป็นแผ่นใครแผ่นมันอ่ะ มันร่องใครร่องมัน
ป่านนี้ ถ้าแม่นิดอยู่ด้วยก็กำลังจะถึง
พระจันทร์พระจันทร์
เอานะ
โอ้โหเห็น เห็นบ้านคนเปิดไฟนะเปล่า เห็นบ้านคนเปิดไฟอู้น
เออเห็นฮะ
สรุปนะครับ คลิปนี้นะครับ เราน่าเสียดายมากครับ เราไม่สามารถที่จะไปให้ถึงจุดชมวิวหน้าผาและถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ แนะนำว่ามาที่นี่นะครับ ให้มาเผื่อเวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขึ้นมาสักประมาณสี่โมงนะครับ ให้เตรียมนะครับไฟฉายมาด้วยนะครับ เพราะที่นี่อาจขากลับอาจจะมืดนะครับ หลังจากเราชมพระอาทิตย์แล้ว เพราะว่าหินที่นี่และพื้นดินที่เดินนะครับ มันไม่เรียบแล้วก็มีรอยแตกของระหว่างหินนะครับ ส่วนที่ได้มาก็คือความสนุกสนานและความตื่นเต้นครับ เพราะเราวิ่งมากันนะครับ พอมาเรามากันห้าโมงแล้วนะครับ แต่ก็ได้รับความสนุกสนานและตื่นเต้นกันมากนะครับ สำหรับเราสองคนพ่อลูก ได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน ด้วยบรรยากาศที่บนลานก็สวยงามเป็นอีกแบบนึงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aod Angpao ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ